สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายด้านหน้าด้านในด้านซ้ายขวาสู่ผู้สู่คนนอกมื้อนี้เฮาก็มาพบพ้อกับช่องเลาะท่ง Channel เก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับยายวัน ยายวันสวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องนะครับ FC เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ยายวันก็มาไถกลบมันให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ มันได้ประมาณจักเดือนแล้วแม่
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่ากับเพียงหัวเข่าแล้วนะครับพี่น้อง เพียงนี้แล้วนะครับ มันเสียหญ้าไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับพี่น้อง แล้วก็สิมายายวันก็สิมาไถให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้สตาร์ทนี่นะครับ นี่คือนะครับ ทำตัวนี้เลยครับ ตามออกไปเลยครับ ปล่อยไปเลยครับ ได้ประมาณนี้แล้วพี่น้อง เบิ่งดินนี่แตกประมาณนี้นะครับ แตก มันอายุได้ 2 เดือนแล้วนะครับพี่น้อง เขาร่องกลางมันเลยครับ รถไถน้อยบ่ได้เหยียบมันยากครับพี่น้อง รถไถใหญ่นี่สิขูดมันแล้วครับ สิเหยียบมันเลยครับพี่น้อง รถไถน้อยสิเข้าร่องกลางได้เลยครับ ได้ประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวมันอยากไถเบิ่งครับ ไถเด่นจะคล่องมาสั่นว่า ไถน้อย นี่เนาะครับพี่น้อง ยายวันนี่พาไถกลบมันเบิ่งนะครับ ได้ประมาณนี้แหละครับ ที่แตกจังซี่เนาะครับ รถไถน้อยเฮา โอ้นะครับพี่น้อง โอ้ ขึ้นดีปานยังฮะเนี่ย ไถง่ายซ้ำครับพี่น้อง กำคันเร่งไปกับไปเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ ครับ สิแตกประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ดินนะ ประมาณนี้นะครับ บ่มีหยังหลายครับ ผานไถกลบ รถไถน้อย บ่เหยียบมันอีกซ้ำครับพี่น้อง ว่าล่ะ อย่าบอก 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 เล็กน้อยอ่ะ เอา <laughs> นี่นะครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ได้กลบประมาณนี้แหละครับ กลบขึ้นพอดีเลยครับพี่น้อง